สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะคะ พระวจนะที่หนุนใจเราในวันนี้นะคะ อยู่ในหัวข้อครอบครัวของพระเจ้า และก็การยอมฟังกันและกันนะคะ พระวจนะของพระเจ้านะคะ พระธรรมโคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 18 จนถึงข้อที่ 21 นะคะ ภรรยาทั้งหลายจงยอมฟังสามีของท่าน ซึ่งเป็นสิ่งที่เหมาะสมในองค์พระผู้เป็นเจ้า สามีทั้งหลายจงรักภรรยาของท่านและอย่าก้าวร้าวรุนแรงต่อนาง บุตรทั้งหลายจงเชื่อฟังบิดามารดาของท่านทุกอย่าง เพราะสิ่งนี้ทำให้องค์พระผู้เป็นเจ้าพอพระทัย บิดาทั้งหลายอย่าทำให้บุตรของท่านขมขื่น มิฉะนั้นพวกเขาจะท้อใจ ข้อที่ 22 จนถึงข้อที่ 25 นะคะ ทาสทั้งหลายจงเชื่อฟังเจ้านายฝ่ายโลกของท่านทุกอย่าง และจงกระทำอย่างนี้ไม่ใช่ต่อหน้าที่หรือเพื่อประจบเอาใจ แต่ด้วยใจจริงและด้วยความยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าท่านทั้งหลายจะทำสิ่งใด จงทุ่มเททำอย่างสุดใจ เหมือนทำเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า มิใช่เพื่อมนุษย์ เพราะท่านรู้ว่าท่านจะได้รับมรดกจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นรางวัล องค์พระคริสต์เจ้านี้แหละคือผู้ที่ท่านกำลังรับใช้อยู่ ผู้ใดทำผิดก็จะได้ผลตอบสนองตามความผิด และไม่มีการลำเอียงเข้าข้างใครเลย บทที่ 4 ข้อที่ 1 นะคะ เจ้านายทั้งหลายจงปฏิบัติต่อทาสของท่านอย่างถูกต้องและยุติธรรม เพราะท่านรู้อยู่ว่าท่านก็มีเจ้านายองค์หนึ่งในสวรรค์เช่นเดียวกัน ขอบคุณพระเจ้านะคะ พี่น้องคะ พระธรรมตอนนี้นะคะได้บรรยายถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ 3 ด้านนะคะ ได้แก่นะคะ สามีกับภรรยา พ่อแม่กับลูกนะคะ นายกับทาสนะคะ หรือว่าเจ้านายของเราในที่ทำงานกับตัวเราเองนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ เราแต่ละคนนั้นต่างก็มีหน้าที่ต่อกันและกันนะคะ คือเราจะต้องยอมฟัง และก็รักเชื่อฟังนะคะ แล้วก็หนุนน้ำใจนะคะ เราต้องทำงานหนักแล้วก็ให้ความยุติธรรมนะคะ ให้เรามาสำรวจดูนะคะว่าในครอบครัวของเรานะคะ ที่บ้านของเราในที่ทำงานของเรานะคะ เรามีความสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะ อย่างที่พระเจ้าต้องการให้เราทำหรือไม่นะคะ พี่น้องคะการแต่งงานของครอบครัวคริสเตียนนะคะ เกี่ยวข้องกับการยอมฟังซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อให้ประโยชน์กับคนที่เรารักนะคะให้อยู่เหนือกับความปรารถนาหรือความต้องการส่วนตัวของเรานะคะ การยอมเชื่อฟังนะคะ พระคริสต์ในฐานะที่ทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้านะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พระคำตอนนี้นะคะก็เน้นย้ำนะคะให้ผู้ที่เป็นสามีนะคะ ให้รักภรรยาของตัวเองนะคะ แล้วก็ปฏิบัติต่อภรรยาของตัวเองนะคะ ด้วยความอ่อนโยนอ่อนสุภาพนะคะ ไม่ก้าวร้าวรุนแรงนะคะ ต่อภรรยาของตัวเองนะคะ ในส่วนของภรรยา ก็ต้องยอมฟังนะคะ ยอมเชื่อฟังสามีของท่านด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยต้องการให้ เราทำนะคะ ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่นะคะ ก็ต้องเลี้ยงดูลูกๆด้วยความรักนะคะ ด้วยความเอาใจใส่ นะอบรมสั่งสอนพวกเขาให้เติบโตขึ้นนะในทางของพระเจ้า ให้เขามีวินัยในชีวิตของเขา แล้วก็สอนเขาด้วยความรักนะคะ ให้เขารู้สึกว่าเรารักเขานะคะ และปรารถนาดีต่อพวกเขานะคะ อย่าให้รู้สึกว่าเรานั้นเหินห่างจากเขานะคะ หรือว่าทำลายความเคารพนะคะ ที่เขามีต่อเรานะคะ จนเขาหมดกำลังใจนะคะ ในการทำงานก็เช่นเดียวกันนะคะ ให้เราทุ่มเททำอย่างสุดใจเหมือนเราทำให้กับพระเจ้า ไม่ใช่ทำให้กับมนุษย์นะคะ ไม่บ่นไม่รู้สึกขัดเคืองใจนะคะทำด้วยความเต็มใจจริงๆ ส่วนคนที่เป็นนายจ้างนะคะต้องยุติธรรมต่อลูกจ้าง ปฏิบัติต่อเขาด้วยความเที่ยงธรรมเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ พระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ